พี่สีเล่นตัวอะไรดีอะ
ตัวที่ เทพสี่สี่เว้ยนี่ กูไม่อยากจะโชว์ไอ้เหี้ยตัวเนี้ยคือแบบเทพเลยอะ
เออ เอาเอา เอาเอาเอามูเอาเอามัวอ่ะ อืมพาณิชย์ไปเลย
กูพวกมึงเชิดชายแล้วกูกูทนไม่ได้ว่ะกูต้องเชิดชายบ้างอะ
เฮ้ย
บางทีอะ
เฮ้ยเฉิดฉายด้วย
ไรแต่ไร
พร้อมเฉิดฉายแล้ว
แค่นี้
เฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ยกูมัวจะดูข้างล่างไอ้สัตว์
เออกูไม่แข่งแล้วทุกคน ไอ้บูกูโดนทะลุแน่
ไม่เป็นไรหรอกมึงไม่ได้ใช้บูนี่
อืมนั่นดีว่ะ ถ้ากูจะมาร้านทำไมวะอู้อู้ อู้อู้
เย้ย
อุ้ยอุ้ย
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ไอ้เหี้ยอากาศไม่ใช่ enjoy เขาทำยังไงกันวะไอ้เหี้ยถึงจะฆ่าคนได้เนี่ยไอ้เหี้ย
วิจังเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เออว้าว enjoy
ไอ้ป้อมแตกไปแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ enjoy
เฮ้ยใครกดยอมแพ้
อ่าน้อง ช่องนี้เขาไม่เน้นยอมแพ้นะเขาเน้นเล่นจบนะน้อง
น้องรักกูไม่ใช่เหรอ กูก็ไม่เคยยอมแพ้
อันนี้เขาสร้างห้องกันไม่ต้องจริงจังหรอกโถยกเว้นในกูก่อนหน้านี้ <laughs>
ไม่จริงจังครับเน้นหัวร้อน
เฮ้ยเนี่ย enjoy นะ
แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกูว่ากูอาจจะไปจุดไฟแค้นเขาก็ได้นะ
เฮ้ยทีนี้เขาจะมาล้วงค่าแต่มึงเว้ย
สเกต together
ฉันคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานหลอกล่อนเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าตานฉันได้จากใจของเธอ
get together
Enjoy ครับ Enjoy
ไม่ดังเล่นบนนะสัตว์
ฉันได้ใจจากใจของเธอ
ไม่มีเอ้าบูเลสไปไหนหรอวะ
กลายเป็นวิญญาณ ที่ไม่มีที่อยู่เอ้ยเหี้ยยีหน้าเกิดสัตว์ชิบหายกูไปแล้วบาย
ให้มึงโดนแน่มึงจะโดนเขา enjoy กลับเหรอ
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ไม่ใช่เลือดกูเท่าไหร่หรอวะไม่ใช่เลือดกูต้องหมื่นสามก่อพันสองทำไมกูยัง ทำไมกูยังตายง่ายอยู่วะ
ไปแล้วโว้ยโอ้ยเหี้ย ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
วิลินดิ เจลองไงต่อวะ
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยไม่ทันได้ตั้งตัว
ไก่เต้นนรกเหรอว่าไงไก่
ได้ดิ ไม่เลย
เทสดิเฮ้ย
นี่ มึงจะบังคับกูทำไมวะ
เดี๋ยวที่เราว่าปิดไงแต่ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยกินไงตัวปลอมไม่ได้ไม่เห็นจะน่าภาคภูมิใจเลย
ชูปาปีมูยาโย
Chupapi muñeño.
ชูปาปีมูเยนเยอะชูปาปีมูเยนเยอะสเมสชูปาปีมูเยนเยอะ
มูยาโย
เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะ
มูยาโย ไม่เคยดูติ๊กต็อกไง
เออ ชูปาปีมูเยนเยอะชูปาปีมูเยนเยอะสเมส
เห็นไหม เนี่ย เพราะว่าเราเจอนี่ไง ยีน่าตัวตึงไงเราต้องเอาจริง
เอามึงเอาจริงอ่ะเนาะ
ซี เค ซี เค
เนี่ยจริงเลยเซตนรกกูเนี่ยไม่เห็นไงเนี่ย แวนเทน
เอากูเห็นมึงบอกว่ามึงจะเล่นแค่แวนกับเทนมึงไม่ได้บอกว่าเอาจริงไอ้เหี้ยโว้ย
เออเซตนรกไง
ลูกนี้กดไอ้นี่มาสักก็ดีเพต้ามาสักก็ดี
รอดูเลย
โตจริงมากเลย
เออนั่นแหละตัวจริง
เฮ้ยมึงจะมึงกด มึงกดเพต้ามึงกดไอ้นี่แอลเซนกาเลยดีกว่ากล้าเหมือนกันเลย
โอ้ยโอเคได้เลยเดี๋ยวตาหน้าตาหน้าตาหน้า
เพต้าน่าจะไม่มีแล้วเพราะตอนนี้แบตกูหมดแล้ว
โอ้จบแล้วเสียใจ
กูรีบพูดดักไว้ก่อนเลยสัตว์
ชาร์จแบตเล่นไปไม่ได้เหรอกลัวระเบิดเหรอ
มันมันแบบมันจะเสื่อมจะไม่ได้
อ๋อแบตเสื่อมมา
ใครบอกวะใครบอกมึงไง
<laughs> มันคือเรื่องจริงเว้ยเจ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเงียบไปกูนึกว่าดับไปแล้วเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ยี่มึงก็อยู่
ไอ้ยี่ห้อมันอยู่ใครเล่นใครเล่นวะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
พระอินเล่นนี่ว่ะ
พลวย มามาก็มาเซอร์ไพรส์กันเยอะมากเลย
เจพระอินเล่นไหม
จะว่าไปแรดนี่คือใครอะน้องเหรอ น้องกูเหรอ
รู้รู้รู้
อืมเป็นจ้ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ใครคนเต็นนรกบอกบอกเลยเยี่ยรู้ไปไหนก็ตายห่าคนนะ
เฮ้ย หลบ เอ้าไม่ต่อเหรอ โอ้จบเลยครับ
เขาไม่เห็นกูมัน เจ็บ
เฮ้ยสโล
เฮ้ยกูทันเบิร์ดอ่ะ รู้กูทัน
เธอเบิร์ดบ้าอะไรมึงยังเวลสามไหมฮะ
ทันเดอร์เบิร์ดคุยอะไรสัตว์
ไอ้ที่เราพุ่งไปซะ
แนวทางการเล่นซูก้า อะไรวะ อ่านไม่ทัน เฮ้ยแล้วนี่อะไรวะเนี่ย
เจ็บจัดเจ็บจัดกูโป๊กเยอะมาก
สวยสวยสวยไอ้ชื่อเจกูไอ้เจกูแม่งโคตรโหดเลยสัส
เฮ้ยหอก
มึงรับหอกหน่อย
หอกมหาปลัย
ไอ้ที่มันก็จะอยู่
ไม่มีอันติเพื่อน
ใกล้ระวัง
ไอ้เจ แย่ละ
เฮ้ย
มึงถ่ายคู่ไป
เฮ้ย
เฮ้ยตายเหี้ย
กำลังไป
เยอะจัด เยอะจัด
เฮ้ยเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูไอ้เหี้ยแนวทางการเล่น Tulen ซูพีมหนึ่งร้อยแปดดาว เป็นไงหลบ
ไม่ใช่หยุดโชว์ตลกแล้วก็เอาจริงกันสักที
แนวทางการเล่น Tulen แรงซูพีมหนึ่งร้อยแปดดาว
ตอนเล่น ทูเลนแรงซูพีมเราต้องมีสกิลกันนะครับใช่ไหม
ใช่
งั้นพูดไปหมด
ต้องมี skill ก่อนไม่งั้นเราจะใช้ skill ไม่ได้ อย่าลืม mana ด้วยนะ mana นี่ก็ต้องมีเหมือนกันอย่าลืมนะครับสิ่ง
ซึ่งเขาจะ
โอ้
สิ่งที่
เจอแล้วก็ได้เจขอโทษครับ sorry sorry sorry
อ่ะ
ในคอมมันเล่นยากอ่ะผม
อ่าแล้วเจ
ไม่เอาเอา
เล่นเล่นใครครับ
เจเท่าเลยเจเท่าเลย
ใครใครพูดแล้ววะ
กูเอาตัวรอดได้ไม่ต้องห่วง เฮ้ย
เอามาผม
เจ
โอ้ยเหี้ยบัง
บังอ๋อมันบังเขาเขาเขามีฟิงมีอะไรทุกมีทุกอย่างอ่ะ
ที่ประเทศจะตายเมื่อกี้
โอ้ยได้ปิด
ไม่ได้ใคร
ผมบอกไว้ก่อน
เปิดใหม่วะ
ใครเปิด
อันนี้อันนี้คือเสียงใครอ่ะ
ใครใครเปิดใหม่วะ ใครเปิดใหม่วะ
เหี้ยเสียงโคตร enjoy อะเสียงโคตร enjoy อะ
เออ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใครเป็นอะไรใครเป็นอะไร
แวนแวนไอ้เหี้ยแมวกินวัว
เหี้ยเสียงโคตร enjoy อะ
มามามา
อ่าเสียงปกติแล้วเสียงปกติแล้วเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว
ไอ้เป็นเขาเขาพูด enjoy ดิ
เฮ้ยแรดแรดมาทางผมอ่ะช่วยหน่อย ผมไม่มีอันตีว่ะ
ไม่ได้ตามเลยพี่
หืม
อันตีผมยี่สิบวินะ
เชี่ยแหละหน้าตายชิบหายเลยจน
บอกไว้ก่อนบอกไว้
อุ้ยเลยมัน เหี้ยเข้าเข้า
โชยเหี้ย
เอ้ยตรง
เติมเติมเติม
เมโลดี้ปิดได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้
เฮ้ยเขาเปิดไมค์คุยเลยวะสุดยอด
เอ๊ะ
เออไม่ใช่โคตรโคตรอันเนี้ยโคตรโคตรออกเกมอ่ะ
โคตรชอบอ่ะ เฮ้ยเขาย่ำกระหม่อมแต่กูนกกระจิบ
เฮ้ยโอ้โหมัน มันรอดว่ะ
อาเจลอาเจล
ได้ไหมสวยสวยสวยแรดต่อแรดต่อเลยแวนแวนปิดแรดหน่อยปิดแรดหน่อย
เจสวย
สวย
สวย
แรดฟอร์ด
แหลมเปียวเกี้ยวสองก้อน
ครับสวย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 
ป้าดาวกระจายทีเดียวก็ตายแล้ว
สวยมาก เฮ้ย เฮ้ยสเต็ปสเต็ปแรงแกนมาสเตอร์
เฮ้ย
แต่มันเชื่อ
แกนมาสเตอร์ว่ะ
แต่มันเออ
อันนี้เทนโซนโซนไหนไหนพี่
แรดฟอร์ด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 
ไอ้เชี่ยไม่ตายเฮ้ย
นก
เจกู
สวยสวย
กระจิบนกกระจิบ
ตายแล้วเจ เจสวย
สวยสวยพี่ ได้ป้อมนะ
ยำ ยากระหม่องกระเมิมอะไรไม่มีแล้วมีนกกระจิบแล้วตอนเนี้ย
ตีป้อมแม่งไปเลยนะไอ้เหี้ยป้อมบนแตกไป
เหี้ยแล้วเป็นเลสไอ้เหี้ยแรดมาเติม
เอ้ยมันเป็นเมาส์เป็นเมาส์เป็นไรวะเอ้ยเมาส์บั๊กอีกแล้ว แป๊บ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 นึงผมรีเมาส์ก่อนขอรีเมาส์แบบ
เล่นในนี่ไงเล่นในคอมไงโทรศัพท์เขาเล่นไม่ได้
โอเคโอเคได้ละได้ละ
ทดสอบไงทดสอบในคอม แต่กูกูเล่นไม่ได้หรอกเฮียในคอมมันกูไม่ไหววะ
กูโดนไปครับพี่
เป็นกลาง
ต่อให้กูจะเป็นเทพต้าใน ROV แค่ไหนกูว่าอันนี้ก็ไม่ไหวอะ
ไปไป
โอ้ตัวเล่นมันแรงจังวะเนิร์ฟแบบนี้
เฮ้ย
อยู่หาแล้วเจ
เฮ้ยนกกระจิบเอ้ย
อืม
ลองโดนแล้ว
หอก
แพนด้ามาปิดไอ้ตัวเล่นได้ปะ
เจ
ผมรอเล่นได้อยู่นะ
พี่เจสวย
นกกระจิบ
กูจะบอกนะมันชักติ๊กต็อก
ไม่ตายก็
นี่ไง ลาช็อตแบบ หล่อเท่
อุ้ยไอ้เหี้ยแดดไอ้เหี้ยเปียววะ
นกกระจิบ
ตัวเนี้ย
สวยสวยข้างล่างสวยมากครับ ทำดี
กูต้องตีป้อมเลยไหม
มันจะเข้าออกกันทำไมวะเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
ไม่ต้องหรอกมั้ง นกกระจิบ
ใจเสียไม่ใจเสียว่า
ไอ้เหี้ยมันเล่นร้านเกมเลยสัส
เป็นจอยว่าไง
เกมเรานำอยู่ อย่าเพิ่งใจเสียครับ
เอ้า เฮียคืออะไรวะ
ไอ้ไม่มีฟิงค์ของเป้
อะไรผมมาแล้ว
ไอ้เหี้ยตัวโตปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทั้งนั้นเลยอ่ะ
อย่าอย่าเพิ่งไข่เสียเว้ยอย่าเพิ่งไข่เสีย
ได้นะ
นกกระจิบ
สวยสวยสวย อ้าวแล้วพุ่งมาติดโอ้ตายโคตรโง่
เฮ้ยนกกระจิบ
เลยทำอะไรวะทำอะไรลงไปทำไมโง่อย่างนี้วะ ขอโทษครับขอโทษ
รู้สึกว่าป้อมบนเรามัน
ผมไม่ได้ตั้งใจผมขอโทษ
มันห้านิดหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยยีน่าดักกูไปได้สัตว์ กลัวจริงๆนะ
ไหลเอนจอยก็ไม่
เอาไอ้เหี้ยรถ ต่อยโดนกู เฮ้ยแนวทางการเล่น
เฮ้ย
Tulen offlane
รุดลงรุดลง
สองร้อยดาว
รุดลง
เดี๋ยวสลิมมาแล้วเดี๋ยวผมรอรอดักสลิมมัน
ชิบหายแล้ว
เจ้ย
รอดว่ะ
ไม่ไกลกูว่า
รอย แครี่มันตายละ
อืมไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว
ได้ได้กูแรงกูแรงกูแรงมาก
แนวทางการเล่นทูเลนนกกระจิบ
โหไม่ช็อตครึ่งหลอด
ไอ้เป้กูไหล ทุกคน อ๋อกูอยู่นิ่งทำไมวะ เฮ้ยลงยีน่ายีน่ายังไม่ตายอ่ะ
เนี่ย
มาทีว่ายี่กูยัดหน้ามาดิ
โอเครู้เรื่อง เฮ้ย ใช่ปะเอาเฮียอยู่นู่น
ทุเรศมันปิด จะไปปิดหลังนะ
แล้วกูไม่โอ้ด้วย
อืมเกือบ
ตายแล้วตายแล้ว
นู้ได้ใช้ Thunderbird
สวยสวย
แล้วกูไม่โอ้
เฮ้ย
สวยครับสวย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็มีเกียวมาปะใช่ปะ
อืม
มี
กูเห็นตัวมึงม่วง
โหขึ้นเคียวเลย
แล้วจบเลยแหละ ไอ้เชี่ยไม่โคตรแรงไงป่ะ
ไม่จบเลยเหรอพี่
เออ เฮ้ยถ่ายไม่โดนเฮียแล้ว
โอ้ทุก skill ทุก
ตายตายตาย
สวยสวย
skill ไอ้เหี้ยจริงๆทุก skill
เฮ้ยกูตีป้อมมึงก็ทัด
อืม ไปก็
ตีอะไรก็ได้มั้ง
ตีอย่างเดียวกูอะตีแต่ป้อมไม่ไม่ต้องตีอย่างอื่นหรอก
กูไม่มีเลือดอ่ะ
สวยครับสวย
ไอ้เหี้ย
คนนี้ไอ้คนนี้ก็เชียร์ทั้งเกมเลย
เดี๋ยว
ตัวโจ๊กตัวโจ๊กตัวโจ๊ก
ไม่น่าเล่นเลย เล่นแล้ว <laughs> เล่นแบบนี้แล้วโอ้โห พอละ
แนวแนวทางการเล่นแบทแมนบนคอม
ตาหน้าไม่พอ
คอมหนึ่งร้อยห้าดาว
เล่นเล่นใหญ่เล่นโคตรยากเลย
เฮ้ยมึงหยุดเสียคนอื่นดิเฮีย
อีพวกดูติ๊กต็อก
มึงมึงดูไอ้นี่เจมึงอยากรู้ใช่ไหมทำไมกูแรงมึงดูกูออก
ตอนนี้ตาตอนนี้ตาเดียวพอ
item ดิ อ้าวเฮียกูลืมกดไลค์น้องกันเลย
อืม เป้เกิดจากอะ
กูกูเล่น item damage จ๋าไอ้เฮียจริงๆ